แนวข้อสอบสมรรถนะวิชาชีพครูชุดที่ สี่ นะครับ ข้อ สามสิบเอ็ด หากคุณครูได้รับมอบหมายให้ทำงานเป็นทีมงานร่วมกับผู้อื่นและเกิดปัญหาความคิดเห็นไม่ตรงกันคุณครูจะทำอย่างไรกอไก่เฉยเฉยถือคติที่ว่าพูดไปสองไผ่เบี้ยนิ่งเสียตำลึงทองขอไข่เสนอให้มีการรับฟังเสียงข้างมากคอควายร่วมนำเสนอข้อมูลที่ชัดเจนเพื่อการตัดสินใจงองูให้สมาชิกทั้งหมดร่วมกันตัดสินชี้ขาด เฉลยนะครับข้อนี้ตอบคอควายนะครับหากคุณครูได้รับมอบหมายให้ทำงานเป็นทีมงานร่วมกับผู้อื่นและเกิดปัญหาความคิดเห็นไม่ตรงกันคุณครูจะต้องทำอย่างไรก็คือร่วมนำเสนอข้อมูลที่ชัดเจนเพื่อการตัดสินใจนะครับ ข้อ สามสิบสอง ดังคำกล่าวที่ว่าความคิดสร้างสรรค์ไม่ใช่พรสวรรค์หรือสิ่งมหัศจรรย์แต่เป็นทักษะที่สามารถส่งเสริมและพัฒนาเพิ่มพูนขึ้นได้ข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่หลักการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์กอไก่คุณครูพิมพ์ใจยอมรับคุณค่าและความสามารถของผู้อื่นอย่างไม่มีเงื่อนไขขอไข่ครูอาริยาเปิดโอกาสให้เพื่อนร่วมงานได้เสนอความคิดเห็นที่แตกต่างได้คอควายครูวิชัยมอบรางวัลแก่ผู้ที่ชนะเลิศการแข่งขันวาดภาพงองูครูอุทัยจัดกิจกรรมการแข่งขันเรียงความเรื่องไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ฉันรู้จัก เฉลยนะครับข้อนี้ตอบกอไก่นะครับดังคำกล่าวที่ว่าความคิดสร้างสรรค์ไม่ใช่พรสวรรค์หรือสิ่งมหัศจรรย์แต่เป็นทักษะที่สามารถส่งเสริมและพัฒนาเพิ่มพูนขึ้นได้ข้อใดที่ไม่ใช่หลักการในการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ก็คือคุณครูพิมพ์ใจยอมรับคุณค่าและความสามารถของผู้อื่นอย่างไม่มีเงื่อนไขนะครับ ข้อ สามสิบสาม คุณครูได้รับมอบหมายให้ไปเป็นหัวหน้าในการแก้ปัญหาระเบียบวินัยในโรงเรียนคุณครูจะมีวิธีการอย่างไรจึงจะแก้ปัญหาได้ผลดีที่สุดกอไก่แต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อตรวจความประพฤติของนักเรียนขอไข่รณรงค์เพื่อขอความร่วมมือในการปฏิบัติตามระเบียบคอควายตัดคะแนนความประพฤติและแจ้งฝ่ายปกครองให้ทำการลงโทษงองูเชิญตัวแทนแต่ละห้องเรียนมารับทราบปัญหาและวางแนวทางแก้ไขร่วมกัน เฉลยนะครับข้อนี้ตอบงองูนะครับคุณครูได้รับมอบหมายให้เป็นหัวหน้าในการแก้ปัญหาระเบียบวินัยในโรงเรียนคุณครูจะมีวิธีการอย่างไรจึงจะแก้ปัญหาได้ผลดีที่สุดก็คือเชิญตัวแทนแต่ละห้องเรียนนะครับมารับทราบปัญหาและก็วางแนวทางแก้ไขร่วมกันนะฮะ ข้อ สามสิบสี่ หากคุณครูได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการให้สอนในรายวิชาที่ไม่ถนัด เนื่องจากคุณครูต้องไปแทนคุณครูที่เกษียณอายุราชการ คุณครูจะทำอย่างไรในการพัฒนาการสอนของตนเองให้ดีที่สุด กอไก่ เข้ารับการอบรมเพื่อพัฒนาตนเอง ขอไข่ ศึกษาหลักสูตรออกแบบการสอนด้วยความตั้งใจ คอควาย ทบทวนเทคนิคการสอนก่อนเปิดเทอมเพื่อให้มั่นใจ งองูจดบันทึกทุกครั้งหลังสอนและปรับปรุงในครั้งถัดไป ข้อ สามสิบห้า จากการทดสอบระหว่างเรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ผลปรากฏว่านักเรียนส่วนใหญ่ไม่สามารถแก้โจทย์ปัญหาได้ ท่านจะแก้ปัญหาอย่างไรจึงจะได้ผลดีที่สุด กอไก่ ให้เพื่อนที่เก่งช่วยเพื่อนสอนที่อ่อน โดยอยู่ในความดูแลของคุณครู ขอไข่ แบ่งกลุ่มนักเรียน กลุ่มเก่ง กลุ่มอ่อน มอบหมายงานตามศักยภาพของกลุ่ม คอควาย เรียกนักเรียนที่แก้โจทย์ปัญหาไม่ได้มาสอนเสริมเป็นรายบุคคล งองู สร้างเทคนิควิธีและนวัตกรรม เป็นสิ่งช่วยให้นักเรียนเข้าใจเนื้อหากระบวนการคิด เฉลยนะครับข้อนี้ตอบงองูนะครับ จากการทดสอบระหว่างเรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ผลปรากฏว่านักเรียนเนี่ยส่วนใหญ่ไม่สามารถแก้โจทย์ปัญหาได้ ท่านจะแก้ปัญหาอย่างไรจึงได้ผลดีที่สุด ก็คือหาเทคนิควิธีและนวัตกรรม เป็นสิ่งช่วยให้นักเรียนเข้าใจเนื้อหาและกระบวนการคิดนะครับ ข้อ สามสิบหก เมื่อคุณครูได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วยในโรงเรียนแห่งหนึ่ง ซึ่งมีเพื่อนร่วมงานในโรงเรียนหลากหลายบุคลิก เช่น พวกสุขภาพจิตดี มีอุดมคติ เห็นคุณค่าของสิ่งทั้งหลาย พวกมีพฤติกรรมต่อต้าน ชอบกล่าวโทษ หวังจะเอาจากคนอื่นอย่างเดียว ก้าวร้าวแบบเงียบๆ บางพวกทำตัวน่ารัก คุณครูจะต้องปฏิบัติตนอย่างไร จึงจะทำงานอย่างมีความสุขสบายใจ กอไก่ คิดถึงเพื่อนร่วมงานและงานที่ทำในแง่ดี คิดเสียว่าอย่างน้อยที่มีงานทำ ขอไข่ พอใจในสิ่งที่ตนได้รับมอบหมาย และเข้ากลุ่มเพื่อนที่ทำตัวน่ารัก คอควาย ตั้งใจทำงาน มีความรับผิดชอบในหน้าที่ของตน และทำให้ดีที่สุด งองู เลือกคุยกับเพื่อนที่มีสุขภาพจิตดี มีอุดมคติ เห็นคุณค่าในสิ่งต่างๆ เฉลยนะครับข้อนี้ตอบคอควายนะครับ เมื่อคุณครูได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วยในโรงเรียนแห่งหนึ่ง ซึ่งเพื่อนร่วมงานในโรงเรียนหลากหลายบุคลิก เช่น พวกสุขภาพจิตดี มีอุดมคติ เห็นคุณค่าของสิ่งทั้งหลาย พวกมีพฤติกรรมต่อต้าน ชอบกล่าวโทษ หวังจะเอาจากคนอื่นอย่างเดียว ก้าวร้าวแบบเงียบๆ บางพวกทำตัวน่ารัก คุณครูจะต้องปฏิบัติตนอย่างไร จึงจะทำงานอย่างมีความสุขและสบายใจก็คือ ตั้งใจทำงาน มีความรับผิดชอบในหน้าที่ของตน และทำให้ดีที่สุดนะครับ ข้อ สามสิบเจ็ด ข้อใดต่อไปนี้เป็นเครื่องมือที่แสดงถึงความคิดสร้างสรรค์ของคุณครูกอไก่การวิจัยในชั้นเรียนขอไข่กำหนดการสอนคอควายตารางวิเคราะห์หลักสูตรงองูสื่อการสอน เฉลยนะครับข้อนี้ตอบงองูนะครับข้อใดต่อไปนี้เป็นเครื่องมือที่แสดงถึงความคิดสร้างสรรค์ของคุณครูนะครับก็คือสื่อการสอนนะฮะ ข้อ สามสิบแปด ความรู้ในข้อใดต่อไปนี้เป็นความรู้ชนิด expertise กอไก่ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดขอไข่รู้อะไรไม่สู้รู้วิชารู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีคอควายมีความรู้อยู่กับตัวกลัวอะไรงองูวิชาเหมือนสินค้าอันมีค่าอยู่เมืองไกล เฉลยนะครับข้อนี้ตอบงองูนะครับความรู้ในข้อใดนะครับเป็นความรู้ชนิด expertise ก็คือวิชาเหมือนสินค้าอันมีค่าอยู่เมืองไกล ข้อ สามสิบเก้า ข้อใดต่อไปนี้เป็นความหมายของการจัดการความรู้ knowledge management ที่ใกล้เคียงที่สุดกอไก่การแสวงหาความรู้ขอไข่การจัดระบบความรู้คอควายการจัดเก็บความรู้งองูการสะสมความรู้ เฉลยนะครับข้อนี้ตอบขอไข่นะครับข้อใดเป็นความหมายของการจัดการความรู้ knowledge management ที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือการจัดระบบความรู้นะครับ ข้อ สี่สิบ คุณครูคิดว่าการจัดการความรู้ขั้นตอนใดสำคัญที่สุดกอไก่การสื่อสารขอไข่การเรียนรู้คอควายการกำหนดเป้าหมายงองูการวัดผลประเมินผล เฉลยนะครับข้อนี้ตอบขอไข่นะครับคุณครูคิดว่าการจัดการความรู้ขั้นตอนใดสำคัญที่สุดก็คือการเรียนรู้นะครับ แล้วพบกับแนวข้อสอบสมรรถนะวิชาชีพครูในชุดที่ห้าต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ